สวัสดีค่ะศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนนี้นะคะ
goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดไลน์ @goalstep
รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 ลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนอตาลันตาคืนนี้ตี 3นะคะสำหรับความพร้อมทางฝั่งลิเวอร์พูลนะคะ ก็จะยังขาดอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนนะคะ ส่วนมาติปเตียโก้แล้วก็ฟาบินโยเนี่ยต้องรอดูนะคะว่าจะฟิตพร้อมลงสนามหรือเปล่านะคะสำหรับผู้เล่นที่คาดในคืนนี้นะคะอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสาค่ะ แผง back four นะคะ ก็จะเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะคะ แล้วก็โรเบอร์สันค่ะ คู่เซนเตอร์เป็นลิชวิลเลียมกับโจโกเมสนั่นเองค่ะ แดนกลางนะคะจะเป็นเฮนโดไวนาดุม แล้วก็มิลเนอร์ค่ะ ส่วนสามประสานแดนหน้า มินามิโนะดิโอโกโชตาแล้วก็โอริกี้นั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ดำรงเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม D อยู่นะคะ ซึ่ง 2 นัดที่ผ่านมาก็เอาชนะไปได้หมดเลย ส่วนของอตาลันตาเนี่ยก็อยู่เป็นรองจ่าฝูงนะคะ ก็คือชนะ 1 แล้วก็เสมอไป 1 นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าผลงานในบ้านของอตาลันตาเนี่ยทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ วันนี้เชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถเก็บ 3 แต้มกลับมาได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็คืนนี้นาวคาดสกอร์ไว้ที่ลิเวอร์พูลค่ะ เอาชนะอตาลันตาได้ที่2-1